Butter ทำอะไรอยู่ครับพี่ธันทำอะไรให้ ไหนบอกสิทำอะไรอยู่ครับ
ปูจะกัดตัว
ไม่มีปู <laughs> ไม่มี
ครับ
เตอร์ทำอะไรอยู่ครับ
นอนเล่นครับ
พี่พี่ธันทำอะไรพี่ธันกบทรายให้หนูเหรอพี่ชายพี่ธันเอาทรายถมให้หนูเหรอ
แล้วก็เลยจะมีแต่
<laughs> ถม ถมเต็มตัวเลย
ได้ไหม
ลุกได้ไหม
ไม่ได้
อ้ออ้อจ่าดินกำลังจะแตกแล้ว ยักษ์ Butter ลุกแล้ว Butter เป็นยักษ์ลุกจากทรายได้ด้วยโอ้ เออ
ของหายไปไหนแล้วเนี่ย จับพี่การ
ว้าเด็กชายนภัสโดนดินกบแล้ว
พ่อพ่อพ่อ พ่ออย่าลงไปเลย
เอาแน่นๆๆสิ
ลงอย่าเพิ่งลง
อ้าว อ้าว ลงทะเลไปกับพี่ทันเลย <laughs>